ก็นี่ครับเริ่มบินแล้วนะครับ จากที่สาธิตไปเมื่อกี้เนี่ยหลายอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เนี่ยน้องขึ้นบินแล้วนะครับ
พอเครื่องลงจากหลังคาก็ดูนะ
แต่ทาง
ผมจะให้มันอยู่ในระยะเท่านี้ปั๊บผมก็จะค่อยๆเอา
วิทยากรยังเป็นคนสาธิตให้ดูอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้นะครับ
แต่พื้นปั๊บผมการลงตัว
นี่นะครับก็
ยังด่างรอไฟกระพริบ
นี่นะครับ ฝั่งอีกทางลำหนึ่งก็ บินเทสเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้ามันไม่กระพริบเลย ถูกต้องครับ
อันนี้ก็เป็นทางวิทยากรยังบินอยู่เหมือนกันนะครับ ทางผู้อบรมยังไม่ได้ทดลองบินนะครับ หลังจากที่ลงจอดแล้วเนี่ยครั้งต่อไปจะบินแล้วนะครับ
ผมเอาเครื่องขึ้น
ก็
จะเอาเครื่องลง
มาในเครื่องฝั่งนี้ก็จะ สาธิตขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยมือเลยโดรนมันจะพลิก อันนั้นใช้จับฉุกเฉิน
กูจะร้องเลยจะร้อง
มันเหมือนเครื่องบินไงลงไม่ได้ก็ landing ต่อไปเลย
ก็ ต่อไปพี่คนแรกใช่ไหมครับ
เอาละครับ
มือใหม่มันมี safety ไหมสมมติว่าเราเอาลงจากมือนะเป็นกด ตกใจกดลงหนักอ่ะ
อ๋อกดลงหนัก
ก็เดี๋ยวก็
กดลงหนักก็
สมมติจาก 3 เมตรแล้วก็ฟื้บลงมาอย่างเงี้ย
มัน ไม่มีครับไม่มีทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอน
แต่วันนี้จะมี
ใช่ครับ
ไม่ถ้าลงฟืดมาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเซ็นเซอร์ตรงนี้เลยเหรอน้อง
ตายแล้ว
ช่างครับช่าง
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมสอนเลยครับ
ช่างช่าง ช่างช่าง ช่างเดี๋ยวก่อนช่าง
ครับผม
แบบลงมานี่มันไม่มีเซ็นเซอร์กับพื้นมันเลยเหรอ
ก็
กันชนอะไรไม่มีรอบข้างกันข้างล่างนะ
ไม่มีครับเขาจะอยู่ด้านข้างเท่านั้นด้านข้างแต่
เอาละครับขึ้นไม่กลัวละกลัวลงนี่แหละ
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกันชนไว้ก่อนนะครับตัวนี้
ผมว่าตกใจอ่ะอารามตกใจอ่ะ
นี่กันชน
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตบมือให้กำลังใจกับทีมงานผู้กล้าคนแรกครับ อาจารย์จอยนะครับ จากสระแก้วนะครับ
เอ เอซีส่งเข้าประกว
โอ้โห
ด
สาแก้วส่งเข้าประกวด
ลูกหลานประสาทสต็อกก๊อกทรมครับผม
โอเคครับพี่จอยครับผมสวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ
เอาละครับ
ก็ วันนี้ไม่ต้องตกใจผมอยู่ด้วย
มาแล้วครับ
พี่จอย
ตัดช็อตมาที่พี่จอยแล้วนะครับ แววตาเล็งนะครับ
นิ่งขึ้น จอย
สมาธินะครับ
หายใจข้างขวา ดันขึ้น
ขึ้นไปได้ขึ้นได้สวยครับขึ้นได้สวย โอ้โห เอาละครับพี่จอยตอนนี้ ตายังมุ่งมั่นอยู่นะครับ
พอ
เอาละครับ
ถ้าพี่จอยดันแรง
นี่นะครับเรา ก็มาฝึกอบรมหลักสูตรนะครับเกษตรแม่นยำนะฮะ ด้วยวิธีการที่ทำการเกษตรแบบยุคใหม่นะครับก็เนี่ยนะครับโดรนเนี่ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของ หลักเกษตรแม่นยำนะครับซึ่งก็จะประกอบด้วยหลายอย่างด้วยเทคโนโลยีนะครับด้วย AI นะฮะ นี่คือส่วนหนึ่งของเกษตรแม่นยำนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีนะที่เราได้มา อบรมแล้วเราก็ได้ทดลองนะครับทุกคนที่ยืนตรงนี้จะได้บินจริงทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ลักษณะการบินเนี่ยนะครับก็จะบินตรงซ้ายตรงขวานะครับการบังคับด้วย แมนนวลนะครับการบังคับแมนนวลก็คือการบังคับด้วยมือนะครับโดยโดรนเนี่ยก็จะมีการบังคับด้วย2วิธีนะครับคืออัตโนมัติครับกับแมนนวลนะครับ ซึ่งอัตโนมัตินี่ก็จะเป็นค่อนข้างจะซับซ้อนลงไปหน่อยอาจจะใช้โปรแกรมนะครับโดยการ ว่าง่ายๆก็คือ นั่งบอก วาดเส้นทางให้โดรนเนี่ยนะครับแล้วก็ปล่อยไปให้เขาวิ่งเองเลยนะครับ แต่มันก็จะค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับนั่นก็คงจะเป็นขั้นตอนในการเรียนต่อไปนะครับ ส่วนที่ สอนการบินในครั้งนี้เนี่ย คือการบินด้วยมือเปล่าเลยนะครับคือใช้ระบบแมนนวลนะครับบังคับ
ซ้ายปั๊บก่อน
เหมือนการบังคับรถบังคับนี่นะครับ
อย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าใช้หมุนเพราะอะไร ตั้งลำให้ตรงพี่ แต่งนิดเดียวโอเคตรงแล้วเนาะ ผมอยากให้พี่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ระยะ5 หลา
ฝั่งใช้ฝั่งไหน
ขวา
โอเค พี่ตอนนี้พี่รู้แล้วใช่ไหมว่าโดรนมันบินไม่ได้เป็นลายตรง แสดงว่าพี่ต้องแต่งนิดนึงใช่ไหม โอเค เอาเริ่มจากร่องนี้แล้วกัน ร่องนี้บินให้ตรงร่องนี้
ถอยหลังก่อน
เอาถอยหลังก่อนก็ได้ครับมาเริ่มฝั่งนี้ก่อน
นี่ครับ ท่านด็อกเตอร์ต้องมาเรียนอย่างนี้ครับ
ผมถือกล้องนี้ผมก็สั่นนะครับตอนนี้
โอเค บินมีลายให้มันตรงเส้นระยะ
โอ้ย อันนี้ต้องใช้คำว่าต้องเชื่อใจกันนะครับ
ไม่ต้องกลัวครับ
โ
ถ้ารู้สึกว่ามันเบี้ยวพี่พยายามหักนิดเดียว
อ้พี่จอยเริ่มทำได้ดีแล้วนะครับ
โอเคกำลังดีครับพี่ประมาณนี้
เอารีบบินนะครับเจ้าของไร่มาแล้วครับ
ไปติดคอมเมนต์ก็ปิดก็ได้เลยเขามีคลื่นเลย
โอเค อย่างนั้นพี่เอาอย่างนั้นเลย พี่บินไปให้สุด
เนี่ย นะครับ
ขาด้วย
มันจะมีบอกว่า
ก็วันนี้นะครับ
ตรงนี้ไปตรงนี้ นั่งไป
อันนี้คือโดรนเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะได้บินรับจ้างได้เนี่ยอย่างที่เราได้เรียนกันเมื่อเช้านี้นะครับ เราต้องมีการ ไปเรียนนะครับ อบรมนะครับ มีใบอนุญาตนะครับที่บินได้ ซึ่งที่เราหัดบินกันวันนี้เนี่ยคือพื้นฐานเบื้องต้นนะครับซึ่งก็คงจะไม่ได้คล่องอะไรนะครับ แค่วันนี้คือทำให้รู้จักว่าโดรนคืออะไรได้สัมผัสนะครับ ก็ดีแล้วนะครับ
ทีเนี้ยถ้ามือใหม่เวลาประคอง
นะครับ ก็อย่างที่ย้ำไว้นะครับว่าโดรนเนี่ยก็เป็น อุปกรณ์ทางการเกษตรตัวใหม่ชนิดหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้เราก็ ดูพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ เราก็ เอาไปปรับใช้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะโดรนนี้นะครับเนาะก็ นี่แหละครับฝากไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ